วันนี้ผมจะมาพูดประวัติความเป็นมาของ EU หรือสหภาพยุโรปนะครับ สหภาพยุโรปเป็นสหภาพทางเศรษฐกิจทางการเมือง หรือ Political Economic Union ที่ประกอบไปด้วยประเทศสมาชิกในยุโรปประมาณ 28 ประเทศ มีขนาดของตลาดในแง่ GDP ใหญ่ที่สุดในโลกพอๆกับสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ก็มีบางประเทศในยุโรปที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปนะครับ เช่น นอร์เวย์และสวิตเซอร์แลนด์ และสหภาพยุโรปเป็นมากกว่าเขตการค้าเสรีหรือ Custom Union นะครับ เพราะไม่เพียงสินค้าและบริการจะสามารถเข้าออกประเทศสมาชิกได้อย่างเสรีแล้ว แรงงานและทุนก็สามารถเคลื่อนย้ายระหว่างประเทศได้อย่างเสรีเหมือนกัน แปลว่าคนในประเทศสมาชิกสามารถเดินทางไปหางานในอีกประเทศได้ และทุนสามารถเคลื่อนย้ายกันได้อย่างเสรี เพื่อทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ สหภาพยุโรปจึงต้องมีอำนาจเหนือรัฐสมาชิกในการออกกฎหมาย และระเบียบต่างๆ เพื่อควบคุมบางเรื่องให้สอดคล้องกัน ทั่วสหภาพยุโรปและบังคับใช้ในทุกประเทศสมาชิก และสหภาพยุโรปมีสถาบันที่มีลักษณะเหมือนรัฐเหนือรัฐ เช่น มีรัฐสภายุโรปหรือ European Parliament และศาลยุติธรรมยุโรป European Court of Justice เพื่อออกกฎหมายและแก้ไขข้อพิพาทที่เกี่ยวข้อง กับกฎหมายของสหภาพยุโรป นอกจากนี้ยังมีหน้าที่คล้ายกับคลังของรัฐเหนือรัฐ ในการเก็บเงินจากประเทศต่างๆ และเอาไปกระจายให้กับประเทศสมาชิกด้วยนะครับ
2. สาเหตุที่สหราชอาณาจักร UK ออกจาก EU 2.1 ไม่ต้องการอุ้มชูประเทศสมาชิกที่เศรษฐกิจตกต่ำ ความแตกต่างกันของระบบเศรษฐกิจใน EU ที่มีเศรษฐกิจใหญ่และร่ำรวย เมื่อประเทศสมาชิกเกิดปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำโดยเฉพาะกรีซที่เผชิญปัญหาจนเกือบล้มละลาย และเกือบจะถูกบีบให้ออกจากสมาชิก EU เมื่อไม่นานมานี้ และยังมีสมาชิกอีกหลายประเทศที่มีปัญหาเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน ปัญหาเศรษฐกิจนี้ทำให้ประเทศที่ร่ำรวยจำเป็นต้องใช้งบประมาณในการเข้าไปช่วยเหลือฟื้นฟู เพื่อพยุงไม่ให้ปัญหาลุกลาม และอาจส่งผลกระทบต่อการรวมตัวเป็นสหภาพยุโรปได้ 2.2 เสียค่าใช้จ่ายไปโดยเปล่าประโยชน์ อังกฤษเป็นประเทศหนึ่งที่ต้องช่วยเหลือทางการเงินแก่ EU และต้องสูญเสียงบประมาณไปจำนวนมาก ทำให้คนอังกฤษรู้สึกไม่พอใจว่าทำไมรายได้ของพวกเขาต้องเอาไปช่วยเหลือคนอื่น และที่สำคัญ EU ยังไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำและปัญหาต่างๆ 2.3 ปัญหาผู้อพยพจากตะวันออกกลาง จากแผนรับผู้อพยพของ EU ให้สมาชิกสหภาพยุโรปแบ่งรับผู้ลี้ภัย ภายใต้ระบบจัดสรรโควตา โดยพิจารณาจากตัวเลข GDP จำนวนประชากร อัตราการว่างงาน และจำนวนผู้ลี้ภัยที่แต่ละประเทศมีอยู่แล้วทำให้ผู้อพยพจากตะวันออกกลางหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในยุโรปมากขึ้น และอังกฤษเองก็ไม่ต้องการแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ รวมถึงเกรงว่าจะเกิดปัญหาต่างๆตามมาอีกมากมายหลังจากการหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากของผู้อพยพ 2.4 ปัญหาการว่างงาน การไหลเข้ามาของแรงงานจากสมาชิกในกลุ่ม EU จำนวนมาก ทำให้เกิดปัญหาการแย่งงานของคนอังกฤษ และการเข้ามาทำงานของคนนอกประเทศ โดยเฉพาะคนจากยุโรปตะวันออกนั้น ยังได้รับสวัสดิการการดูแลเหมือนกับแรงงานคนอังกฤษ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องใช้งบประมาณของรัฐบาลอังกฤษทั้งสิ้น 2.5
ความเสรีและประชาธิปไตย ในประวัติศาสตร์อังกฤษมักจะมองคนในชาติเป็นสำคัญ จะยึดติดกับความภูมิใจในเสรีภาพทางการเมืองของตนเอง และอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญเลย ก็คือการที่อังกฤษเบื่อหน่ายกับปัญหาของยุโรปที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ในด้านการโยกย้ายคนเข้าเมืองของสมาชิกสหภาพยุโรป รวมถึงปัญหาความช่วยเหลือและความร่วมมือด้านผู้อพยพจากตะวันออกกลาง ปัญหาที่ต้องจ่ายเงินไปมากแต่ได้ผลตอบแทนกลับมาเพียงเล็กน้อย ทำให้อังกฤษรู้สึกว่าถูกยุโรปเอาเปรียบและขาดการพัฒนาประเทศของตนเองอย่างเสรี 2.6 เสรีภาพในการจัดทำข้อตกลงการค้ากับประเทศอื่นๆ การเป็นสมาชิกในสหภาพยุโรปทำให้อังกฤษไม่สามารถค้าขายกับประเทศอื่นๆได้อย่างเสรี และนอกจากนี้การทำแผนพัฒนากระตุ้นเศรษฐกิจก็ทำได้ยาก เนื่องจากธนาคารกลางของสหภาพยุโรปเป็นผู้ควบคุมดูแลงบประมาณทั้งหมดของประเทศสมาชิกไว้
ตัวเลขดัชนีเศรษฐกิจที่สำคัญล่าสุด GDP Growth ติดลบร้อยละ 0.2 ดัชนีผลผลิตธุรกิจบริการเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.1 เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของภาคบริการการสื่อสาร ดัชนีผลผลิตเอาต์พุตลดลงร้อยละ 1.4 ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมเท่ากับ 104.5 ต่ำกว่าดัชนี Economic Downturn การลงทุนในสินค้าทุนเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.2 จนเท่ากับ 86.8 พันล้านปอนด์ การลงทุนของธุรกิจเอกชนเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.4 ประมาณ 16.9 พันล้านปอนด์ เป็นการลดลง 5 ไตรมาสติดต่อกัน ดัชนีราคาผลผลิตการก่อสร้างเท่ากับร้อยละ 3 เพิ่มจากเดิมร้อยละ 2.9 ดัชนีราคาบ้าน ราคาบ้านเฉลี่ยในรอบ 1 ปีเพิ่มร้อยละ 0.9 ปริมาณการค้าปลีกเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.5 ผลกำไรสุทธิของบริษัทเอกชนที่ไม่ใช่สถาบันการเงินเพิ่มที่ร้อยละ 12.2 ลดลงจากเดิมร้อยละ 12.4 โดยบริษัทอุตสาหกรรมมีกำไรสุทธิลดลงร้อยละ 14.3 จากเดิมร้อยละ 15.2 ในขณะที่บริษัทธุรกิจบริการมีผลกำไรเพิ่มร้อยละ 17.8 จากเดิมร้อยละ 17.1 อัตราเงินเฟ้อของราคาผู้ผลิตเท่ากับร้อยละ 1.8 เพิ่มจากเดิมร้อยละ 1.6 ดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเพิ่มจาก 23.7 พันล้านปอนด์เป็น 30 พันล้านปอนด์ร้อยละ 5.6 GDP เป็นการขาดดุลมากที่สุดเป็นลำดับ 5 ในประวัติศาสตร์ ดุลบัญชีการเงิน เงินทุนไหลเข้าสุทธิรวมจำนวน 17 พันล้านปอนด์ลดลงจากเดิม 35.8 พันล้านปอนด์
ผลดีและผลเสียที่ออกจากสหภาพยุโรป ผลดี ตอนที่ UK อยู่ในสหภาพยุโรป EU UK ต้องจ่ายค่าสมาชิกให้สหภาพยุโรป EU อยู่ที่ประมาณ 12,900 ล้านยูโรต่อปี หรือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,500 ล้านยูโรต่อวัน อังกฤษยังจ่ายค่าสมาชิกสูงเป็นอันดับ 4 จากทั้งหมด 28 ประเทศในยูโรโซน ซึ่งเมื่อออกมาแล้วจึงทำให้สามารถนำเงินที่ต้องจ่ายในส่วนนี้ไปพัฒนาประเทศในส่วนต่างๆ ได้มากขึ้น ในเรื่องของสกุลเงิน UK มีสกุลเงินปอนด์ที่แข็งค่า จึงไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสกุลเงินยูโรอีกต่อไป EU มีกฎหมายหลายอย่างในกลุ่มผู้ใช้ร่วมกัน 28 ประเทศ ซึ่งสามารถลดต้นทุนของความล่าช้าในการทำข้อตกลงระหว่างประเทศในกลุ่มกันเองได้ แต่ขณะเดียวกันก็มีกฎหมายแรงงานที่ต้องปฏิบัติตามที่ผู้ประกอบการในอังกฤษทั้งสนับสนุนและต่อต้าน ในเมื่ออังกฤษออกมาแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องยึดติดกฎหมายที่ใช้ร่วมกันใน EU อีก สามารถใช้กฎหมายของตัวเองได้เลย และยังไม่จำเป็นต้องแบกรับคนที่อพยพหรือการย้ายถิ่นฐานเสรีใน EU อีกต่อไป เพราะตอนที่ UK ยังอยู่ใน EU มีผู้อพยพเข้าอังกฤษในปี 2015 มากกว่า 300,000 รายกันเลยทีเดียว ผลเสีย เมื่อตอนอยู่ในกลุ่มทางการค้า การส่งออกและการนำเข้าไม่มีการเก็บภาษีแต่อย่างใด แต่เมื่อออกมาแล้วจึงต้องมีการเก็บภาษี ทำให้ต้นทุนการนำเข้านั้นมีมูลค่าสูงขึ้น และการไปทำงานในเขตยูโรโซนก็ต้องทำเรื่องมากขึ้นด้วย ต้นทุนสินค้าและต้นทุนแรงงานก็อาจจะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเช่นเดียวกัน ตลาดส่งออกหลักของอังกฤษก็คือ EU คิดเป็น 45% ของการส่งออกทั้งหมด เพราะมีข้อตกลงทางการค้า Free Trade Agreement และเงื่อนไขของภาษีการค้าขายในกลุ่ม EU ด้วยกัน เมื่ออังกฤษต้องออกก็อาจจะก่อให้เกิดกำแพงภาษีเกิดขึ้นด้วย ในด้านของพลเมือง พลเมืองใน UN จะถูกลดสิทธิพิเศษลงใน UK ซึ่งพลเมืองของ UK ก็จะถูกลดสิทธิพิเศษลงใน UN เช่นเดียวกันครับ